ยินดีต้อนรับกลับสู่ออโต้การ์เดวันนี้เราจะมาพูดถึงอะไรที่ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ จริงๆ คุณคงเคยเห็นโตโยต้าก้าวข้ามขีดจำกัดมาบ้างแล้ว แต่ครั้งนี้นี่มันแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงขอแนะนำโตโยต้า Golden Heavy Duty ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถกระบะ ไม่ใช่แค่รถแรงนี่คือก้าวที่กล้าหาญที่สุดของโตโยต้าสู่ตลาดรถบรรทุกสำหรับงานหนักมันถูกพัฒนามาหลายปีเบื้องหลังและตอนนี้ความลับก็ถูกเปิดเผยแล้ว เรามาเจาะลึกทุกสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับสิ่งที่อาจกลายเป็นมาตรฐานใหม่ในโลกของรถกระบะสำหรับงานหนักกันชื่อของโตโยต้า มักถูกเชื่อมโยงกับความทนทานความน่าเชื่อถือ และระบบวิศวกรรมอันชาญฉลาดลองนึกถึง Land Cruiser คิดถึง Hilux คิดถึง Tundra แต่นี่ล่ะ Golden Heavy Duty ปี สองพันยี่สิบหก คือคำตอบของโตโยต้าสำหรับรถรุ่นใหญ่รถกระบะที่ประชันกับ Ford Super Duty Ram เอช ดี และ Chevy Silverado เอช ดี และขอบอกเลยว่า มันไม่ได้มาแบบเอาจริงเอาจังอะไรเริ่มจากชื่อ Golden กันก่อนมันเป็นสัญลักษณ์ไม่ได้หมายถึงแค่ความแข็งแกร่ง หรือความหรูหราเท่านั้นแต่ยังเป็นตัวแทนของยุคทองแห่งพลังความสามารถ และนวัตกรรมที่ผสานกันชื่ออาจฟังดูฉูดฉาดแต่จงจำไว้เสมอว่านี่คือรถม้าที่ใช้งานได้จริงถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสมรรถนะสูงสุด และทุกตารางนิ้วล้วนสะท้อนถึงสิ่งนั้นในด้าน การออกแบบ Golden Heavy Duty นั้นใหญ่โตมโหฬารอย่างแท้จริง แต่ทีมนักออกแบบของ Toyota ไม่ได้แค่เพิ่มขนาดให้ใหญ่ขึ้นเท่านั้น แต่ยังมอบวัตถุประสงค์ให้กับมันอีกด้วยด้านหน หาดูดูดันกระจังหน้าอันโดดเด่นที่กว้างและโดดเด่น ขนาบข้างด้วยไฟหน้าเลดความเข้มสูงฝากระโปรงหน้าได้รับการออกแบบอย่างประณีตมีช่องระบายอากาศแบบบูรณาการเพื่อระบายความร้อน และอากาศพลศาสตร์กันชนสร้างขึ้นอย่างแข็งแกร่ง พร้อมตะขอเกี่ยวลากจูง และแผ่นกันกระแทกที่พร้อมสำหรับการใช้งานจริง เมื่อหันไปทางด้านข้างคุณจะสังเกตเห็นสัดส่วนห้องโดยสารที่ขยาย ใหญ่ขึ้นซุ้มล้อขนาดใหญ่ และล้อหลังคู่เสริมใช้แล้ว โตโยต้ามีรุ่นดูอลิให้เลือกขับเคลื่อนด้วยล้ออัลลอยลองขนาด ยี่สิบ นิ้ว หุ้มด้วยยางออลเทอเรนที่พร้อมสำหรับไซต์ก่อสร้างทางผ่านภูเขา หรือการขนส่งข้ามประเทศ แต่ความตื่นเต้นที่แท้จริงซ่อนอยู่ภายใต้ Toyota Golden Heavy Duty ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สอง แบบ ให้เลือกแบบแรกคือเครื่องยนต์เบนซิน วี แปด เทอร์โบคู่ หกจุดหก ลิตร ให้กำลัง สี่ร้อยแปดสิบ แรงม้า และแรงบิดมากกว่า หกร้อยยี่สิบ ปอนด์ฟุต แต่ดาวเด่นของงานแสดงคืออะไรนั่นคือเครื่องยนต์ดีเซล วี แปด iForce Max เจ็ด สาม ลิตรใหม่ล่าสุดรถคันนี้ให้กำลัง ห้าร้อยสิบ แรงม้า และแรงบิดที่น่าทึ่งถึง หนึ่งพันห้าสิบ ปอนด์ฟุตทำให้เป็นหนึ่งในเครื่องยนต์ดีเซลที่ทรงพลังที่สุด ที่โตโยต้าเคยสร้างมาพลังทั้งหมดนี้ควบคุม โดยเกียร์อัตโนมัติสำหรับงานหนัก สิบ สปีด ซึ่งได้รับการเสริมความแข็งแกร่งเป็นพิเศษ เพื่อรับมือกับสภาพการลากจูง และน้ำหนักบรรทุกที่หนักหน่วงนอกจากนี้โตโยต้ายังได้พัฒนาโครงเหล็กกล้ากล่องที่มีความแข็งแรงสูงใหม่สำหรับ Golden Heavy Duty ซึ่งผ่านการทดสอบ ภายใต้สภาวะที่โหดร้ายทั่วทุกทวีปตั้งแต่ทะเลทรายไปจนถึงทุ่งทุนราน้ำแข็งรถบัส กุคันนี้ผ่านประสบการณ์มามากมาย ในช่วงการพัฒนาและหากคุณกำลังสงสัย เกี่ยวกับตัวเลขรถบรรทุกคันนี้ตอบโจทย์ได้อย่างแท้จริงความสามารถในการลากจูงสูงสุดที่เหลือเชื่อถึง สามหมื่นเจ็ดพัน ปอนด์เมื่อติดตั้งอุปกรณ์อย่างเหมาะสม พร้อมความสามารถในการบรรทุกมากกว่า เจ็ดพัน ปอนด์ไม่ว่าคุณจะบรรทุกรถพ่วงขนาดใหญ่รถบ้านแบบ fifth wheel หรืออุปกรณ์ก่อสร้างรถบรรทุกคันนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังทีนี้ลองเข้าไปดูภายในกันบ้างเพราะภายใน